ท่านผู้ชมครับ มีหลายท่านนะครับมาดูลายมือกับพี่พัชนี พี่พัชนีแน่นอนครับท่านก็ให้คำปรึกษาและท่านก็เตือนแล้ว เตือนขนาดที่ว่าให้อัดเสียงไปเลยนะครับเอาไปฟัง ให้มันป๊อกป๊อกให้มันชัดแจ้งแจ่มแจ้งเข้ากับหูนะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ มันอาจจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ <laughs> ความไม่ละเอียดอะไรหรืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะมีอยู่ท่านหนึ่งนะฮะจะเป็น case study นะฮะ ไม่ยอมแบบ ไปทำตามแผนที่วางไว้
เขาทำตามค่ะแต่มันผิดแผน พอมาหาพี่พี่บอกว่า มือซ้ายกำลังจะขึ้นสวย
อืม
มือขวาเนี่ยโดนตัดนะคะ
โอ้โห อ๋อ
ฉะนั้นพี่ก็บอกว่างานที่จะทำนั้นต้องเป็นงานประเภท sales งาน connection งานติดต่อประสานงาน
อืมอืม
และกินค่าติดตั้งค่าเอาเราจ้างมาเราทำเหมาได้
ครับ
นะคะเราเหมางานได้แต่ว่าเป็นงานเหมา
อืม
นะคะแล้วเราก็กินส่วนต่าง
ครับ
นะคะแล้วก็ งานนี้เนี่ยบริวารไม่ดีนะ บริวารไม่ดีฉะนั้นงานตรงนี้ไม่ใช่ไปลงทุนสร้างโรงงานนะเขาบอกเขาไม่ได้สร้าง
อืม
บอกแล้วไม่ได้สร้างแล้วงานนี้ต้องใช้บริวารไหม เขาบอกใช้ แล้วถ้าได้บริวารไม่ดีล่ะ
อืม
เขาบอกไม่มีปัญหา
อ๋อ
เพราะว่าเขาเหมางาน
อ๋อ
งานนี้เสร็จเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็จ่ายกัน
ว่า อืม
ถูกต้องไหม
ครับ
บอกแน่ใจนะไม่เกี่ยวข้องกับบริวารนะเขาบอกไม่เกี่ยวเพราะหนูงานเหมา
อืม
เสร็จตามกำหนดเวลาหนูก็ได้เงิน
อืม
อ่ะ ปัญหาเกิดตรงไหนเขาทำมาเขาได้เงิน
ครับ
ได้เงินที่นู่นที่นี่มาตลอด
เออ
นะคะแต่นี้ไปเจอไปทำโรงงานฟาร์มหมูสิ
ทำฟาร์มหมู
ฟาร์มหมูใหญ่เลย
เออ
นะคะฟาร์มหมูใหญ่และหมูเป็นโรค
โอ้โห
หมูเป็นโรคฉะนั้นเนี่ย พี่ก็บอกแล้วถ้าหมูเป็นโรคมาเกี่ยวอะไรกับเธอเขาบอกก็คนงานหนูเข้าไปทำอ่ะไปทำก็ไปทำที่เธอเหมางานเขาอะ
อืม เออเออ
ก็เธอก็เหมางานเขา
เออ
และเกี่ยวอะไรล่ะ
เออเออ
ก็เหมางานเขา แล้วก็แฟนก็ ไม่ได้เข้าไปคุมโดยชัดเจนเพราะว่าถ้าแฟนเข้าไปคุมแล้วเนี่ยเข้าไปแล้วออกไม่ได้ต้องออกตอนเลิกงานเท่านั้นเขาไม่ให้คนเข้าคนออก
ครับ อืม อ๋ออ๋อใช่ไหม
พี่ก็บอกแล้วมันเจ๊งตรงไหนเขาบอกเจ๊งที่คนงานน่ะไปรับงานต่อเอง ไปรับงานต่อเอง ไปรับงานสมมติว่าเขาจ้างทำแค่นี้
ครับ
คนงานมันไปรับของมันเอง
อืม
รับของมันเองก็ไม่เกี่ยวนี่
อืม
แต่อุปกรณ์เขาไม่ได้เช็ค
อืม
มันก็เอาอุปกรณ์ของเขานะไปทำเองขายเอง เข้าใจไหม
อืมอืม
แล้วก็เพิ่มอีกตั้งเท่าไหร่ตัวเองก็ไม่รู้
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมคือไม่เช็คอะไรให้เรียบร้อยแฟนก็ไม่ได้เข้าไปดู พี่ก็พูดบอกแล้วว่าต้องบริวารต้องเหมาแต่ถ้าเหมาเนี่ยเราจะต้องมีเลยว่าต้องเข้าไปละเอียดเนี่ยแฟนก็ต้องไปคุมว่ากี่ตารางเมตรเท่านี้เท่านี้แล้วช่างก็เหมางานก็จบแล้ว
อืม อืม
ไม่มีใครเข้าไปคุมมันก็เอาของเนี่ยคือเขาทำงานหลายที่ไงเขาตัวเขาไม่ถึงอ่ะตัวเขาไม่ได้เก่งทางด้านนี้แล้วแฟนก็เข้าไปไม่ได้ต้องไปดูตรงนู้นดูตรงนี้
อืม อืม
มันก็อุปกรณ์ส่งไปส่งไป สมมติเรา รับ50ตารางเมตรมันก็ไปทำถ้า80ตารางเมตร เราอุปกรณ์ของเขาเอาไปทำ
อืม อืม
ถูกไหม
ทำให้อะไรตลาดเฟ้อเหรอฮะหรือไงหมู
ไม่ใช่ตลาดเฟ้อตัวเองก็ทุนของตัวเองอะของที่เอาเข้าไปไง
อ๋อ
โดยที่ไม่ได้เช็คไง
เออ
ไม่ได้ตรวจ
ก็เรียกว่าไอ้บริวารที่มาจ้างมานี่มันเขาเรียกอะไร
มันไปไม่คือบริวารที่เหมาเขาก็เหมาตามของเขาแหละแต่ตอนนี้ไม่ดูแลบริวารมันก็แอบเอาของไปเหมาของมันเอง
เออ อ๋อไม่ซื่อว่างั้นเหรอ
ไม่ซื่อ
อ๋อ
แต่ถ้าเราไปคุมปุ๊บค่าแรงมันก็ต้องไปตามระบบก็คือปล่อยปละละเลยไม่ได้ไปดูก็บริวารนั่นแหละทำโดนไป5 ล้าน
อ่า เป็นไงโดนไปเจ๊งไปนิดหนึ่งเจ๊งไหมฮะ
ก็โดนไป5 ล้านไง
ห้าล้านแล้ว จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มอันนี้เขาระดับนี้ใช่ไหมขายโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคนนี้
ใช่ค่ะขายเยอะ
เออ
นะคะก็นั่นแหละก็โดนไป
นิดหน่อยโดนนิดหน่อยก็โดนนิดหน่อยโดน
ก็นิดหน่อยก็เซไปละ
เออ
นะเนี่ย
นะ
คือวางแผนนะคะฉะนั้นเราทำเรารู้ว่าบริวารไม่ดีของเราส่งไปเท่าไหร่เราต้องมีคนเช็คคนอะไรถึงแฟนจะเข้าไม่ได้ก่อนเข้าโรงงานก็ต้องมาเช็คละว่าตรงนี้ใช้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะไอ้นี่เราเหมาเนี่ย
อืม อืม อืม
เข้าใจไหมฮะมันต้องละเอียดหมดอ่ะ
พี่ไม่เตือนจุดนี้แล้วใช่ไหมว่าเตือนละเอียดเรื่องบริวารต้อง
เตือนแล้วเรื่องบริวาร เขาบอกไม่เป็นไรบริวารเขาไม่ได้จ้างรายเดือนไม่ได้จ้างรายวันเขาเหมางานเสร็จก็จ่ายกันแต่สินค้าที่เอาเข้าไปไม่ได้เช็คโดยละเอียด
อื ม อืม
แล้วแฟนก็ไม่ได้เข้าไปคุม
อืม อืม
เข้าใจไหมฮะไม่ได้เข้าไปคุมนอกจากนี้งานเนี่ยโอเคเหมางานเสร็จบางทีต้องแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้เพราะตัวแฟนเข้าไปคุมไม่ได้
อืม อื
เขาให้เข้าวันหนึ่งแล้วไม่ต้องออกเนี่ยมันก็มีโอกาสพลาด
ม ก็
เข้าใจไหมฮะ
เรียกว่า
บางจุดผิดมั่งโกงมั่งอะไรมั่ง
บาง เรียกว่าถ้าเกิดว่าดวงบริวารของเราไม่ดีอะไรอย่างนี้นะฮะเรียกว่าเราต้องพยายามเลี่ยงไอ้งานที่ไม่ต้องใช้บริวารเลยดีที่สุดว่างั้นเถอะ
คือไม่ใช้บริวารก็ใครจะไปติดตั้งอ่ะ
เออ
แต่ติดตั้งเราต้องคุมมีคนเข้าไปคุมโดยชัดเจนเพราะแฟนเขาจบวิศวะอยู่แล้วเข้ามาไฟเวียไฟฟ้าเขาก็คุมได้อยู่แล้วแต่เขาเข้าไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องเข้าไปคุมไปแล้วก็กลับเย็นรับงานใหญ่ก่อน ต้องดูแลให้ชัดเจนนี่ไม่ได้เข้าไปดูปล่อยปละละเลย
อืม
มันก็ตามสบายถึงจะเหมามันก็จบ
อืม
ขาดทุน
ห้าล้าน
เหมาตั้งเยอะแยะแต่ขาดทุนไป5 ล้าน เนี่ยใช่ไหมฮะฉะนั้นคำว่าบริวารไม่ดีเนี่ยถ้าเรารับเหมางานเราก็ต้องตามติด
อืม อืม
ตัวนี้ก็วิ่งแต่การตลาดไอ้แฟนก็เข้าไม่ได้
อืม
เข้าไปแล้วก็ไปอยู่วันหนึ่งไปงานอื่นก็เสียฉะนั้นไอ้นี่มันดวงดีใช่ไหมมันก็วิ่งใช่ไหมฮะก็วิ่งก็ได้งานได้งานได้งานก็
ใช่ อืม ก็ได้งานอื่นมาเสริมแต่ว่างานตรงนี้ก็ต้อง
ใช่ เสียไป
ก็ธรรมดามันก็ต้องเจอบ้าง
คือถ้ารู้อย่างนี้ก็ต้องคุมชัดเจนนะคะ
นะ เออหรือไม่ก็ไม่ทำเลย
ก็เขาไม่รู้ตอนนั้นหมูมันยังไม่เป็นโรคอ่ะ นะ
<laughs> เออ
ก็เสียจากบริวารนะคะ
นะฮะ
คือเส้นตัดในมือขวานะคะ
อืม
นะคะอ่ะอันนี้
เรียกว่า นี่แหละครับ
มันจะมีตัวแปรสมดเวลาเราจะเสียเงินเนี่ยเข้ามาถึงเนี่ยมันจะดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังว่าตัวนี้ระวังตัวนี้ระวังตัวนี้ตัวนี้มันจะบอกเลย
อืม อืม
ค่ะก็ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นนะฮะก็อยากเชิญชวนนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าท่านเป็นนักธุรกิจนี่นะฮะ เรื่องอะไรที่มันซับซ้อนนะฮะ
ค่ะ
พอมาคุยกับพี่พัชนีเนี่ยฮะพี่พัชนี
พี่จะบอกว่าเสียเพราะอะไร
เออ
เสียเพราะอะไรให้ระวังตัวนี้
อืม
นะคะบางทีคุณหวังว่าจะได้แล้วไม่ได้นะคะแต่ทั่วไปนะพยายาม
ครับ
อย่าเสี่ยงนะคะก่อนจะทำธุรกิจอะไรต้องวางแผนว่าถ้าไม่สำเร็จต้องมีคำว่าถ้าไม่สำเร็จนะ
อืม อืม
ถ้าไม่สำเร็จ
ถ้าไม่สำเร็จนะฮะ
ถ้าไม่สำเร็จจะทำไง นะคะต้องดูด้วยเพราะตอนนี้เสี่ยงนะคะ
อืม สำคัญนะ
สำคัญ
เพราะว่ามันมีนะมันไม่รู้เป็นอะไรนะ มันเป็นเรื่องเดี๋ยวนี้เขาชอบมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรเขาเรียกอะไรพลังดึงดูดอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
เช่น
เขาจะต้องถ้าเราไปคิดถึงแบบโอ้ถ้าไม่สำเร็จมันเป็นพลังลบ ถ้าเราคิดพลังลบไปเยอะๆมันจะดูดพลังลบเข้ามาแน่
ไม่ค่ะเราไม่ต้องดูอะไรเราวางแผนให้เรียบร้อย
ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าเขาว่าคนเขาเลยชอบให้พูดถึงว่าให้คิดแต่พลังบวกคิดแต่เรื่องบวกเรื่องดีๆแล้วมันจะดูดสิ่งดีๆเข้ามา
มันก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คือคุณจะคิดพลังบวกพลังอะไรถ้าคุณทำงานพลาดมันก็จบ คุณต้องพลังบวกคุณมีจริงแต่ว่าถ้าคุณทำลงทุนผิดคุณก็จบ
ใช่
ใช่ไหมฮะคุณคิดบวกคิดอะไรคิดบวกคุณต้องคิดว่าคุณกำลังจะทำอะไร
เออ
แล้วคุณต้องหาจุดพลาด นะคะเราอย่ามองจุดดีอย่างเดียวถ้าไม่สำเร็จ
เออ ใช่
ก๊อกหนึ่งไม่สำเร็จก๊อกสองออกข้างไหนถ้าออกไม่ได้ไม่ต้องทำ
ใช่ ผมสำหรับผมนะผมคิดว่าอย่างที่นี่ผมว่าถูกมากกว่านะ
อืม
คือคิดน่ะ ต้องคิดทั้งบวกแล้วก็คิดทั้งลบ
อืม
นะฮะคิดทั้งดีทั้งร้ายถ้าไม่สำเร็จเป็นยังไง เพราะ ผมก็ไม่รู้ว่าพลังแบบนี้มันเป็นยังไงนะแต่ว่าจริงๆแล้วพลังแบบนี้นะฮะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ ถ้าเป็นอารมณ์บวกต่อให้เราคิดเรื่องลบนะฮะแต่ว่าอารมณ์บวกอ่ะใช่ไหมมันกล้าหาญเฮ้ยมันสบายแล้วมันปล่อยวางได้เพราะมันคิดละเอียดใช่ไหมฮะ
ก็เจ๊งไป ก็เจ๊งไป
ใช่ไหมฮะ
ใช่
มันก็สบายนะหมายถึงว่าอารมณ์เราอ่ะเป็นอารมณ์บวก
ใช้อารมณ์ไม่ได้
มันก็จะดูด
ไม่ได้
ฮะ
ใช้อารมณ์ไม่ได้ การลงทุนใช้อารมณ์ไม่ได้
อ๋อ
คุณจะใช้อารมณ์บวก
ไม่ถึงว่าอารมณ์ดีไงอารมณ์ดีดี
อ๋อมันก็ต้องดีอยู่แล้ว
อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีพูดผิดพูดผิด
อ่า
อารมณ์ดี คิดลบนะฮะคิดเรื่องทางว่ามันอาจจะไม่ดีแต่ว่าอารมณ์ดีใช่ไหมฮะ
ไม่รู้พี่ไม่สนใจพี่ทำธุรกิจอารมณ์ดีไม่ดีพี่คิดว่าถ้าไม่สำเร็จพี่คิดตรงนั้น
อ่า ต้องสำคัญนะฮะสำคัญ
แล้วอารมณ์ก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่สำเร็จทำไงอย่างพี่ไปซื้อที่มาเนี่ย
นะฮะ เออ เออ
นะฮะเดี๋ยวพี่แบ่งขายขายไม่ได้พี่ก็ช่างมัน
อืม
เพราะที่ตรงนี้พี่สวยแล้วขายไม่ได้ก็ตามใจไม่ได้ซีเรียส
นี่แหละคืออารมณ์ดี นี่แหละอารมณ์ดี
อ๋อไม่ใช่นี่กัน
เขาพูดพี่แผ่นดินไม่เคยศึกษาเรื่องนี้
ไม่ต้องศึกษา
เดี๋ยวนี้เขามีแบบว่า
อืม
ต่อให้เมื่อกี้ผมถึงแยกแยะไงว่า
อืม
คิดต่อให้คิดไม่ใช่บวกคิดไปทางลบแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าอารมณ์ดีแบบพี่พัชนีมันก็ไม่เป็นไรนั่นแหละเป็นการดูดที่แท้จริง
แต่ถ้าเป็นหนี้ก็อารมณ์ไม่ดีหรอก อ่ะโอเค
อ่ะนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
หมดเวลาเดี๋ยวดูคลิปหน้าทะเลาะคุณเก่งต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ